เดียวจบในสนาม พี เอส มาครับซอเดครับจะเจอร้าน พี เอ็ม หมูกระทะ หมายเลขยี่สิบแปดครับเอกราชอะ หกสิบหกครับผม
ตบมือครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับเอกภูมิครับโพธารุ่งโรจน์ หมายเลข
แชมเปี้ยน final match ครับ ซอเดกับร้าน พี เอ็ม หมูกระทะฮะเพียง <laughs> แต่ที่ครับส่วนในสนามให้เป็นเรื่องของกฎกติกาและอาจารย์ผู้ตัดสิน
ถูก ไอเฮียดับหมดเลยด้วย อ่ามา พยกกันนี้มา อารวาก็มา พี เอ็ม ก็มาทิ้งบอลออกมาทางกับซ้ายอู้สำหรับทางด้านของสุรศักดิ์ไหลมาแล้วเจ้านี่ซอเดซอเดใส่ซ้าย โก้ แล้วก็โก้โก้แล้วก็โก้โก้แล้วก็โก้ โอ้โหครับนี่ครับบรรยากาศแฟนบอลครับตรีแม่รอบสนามครับโอ้ได้เฮเลยครับมาสำหรับทีมงานของโซเดซอเดครับ โอ้ เป็นทางด้านของ เอฟ แล้วก็ เอฟ บี ตบมือครับมากันใหม่แล้วสุรศักดิ์ครับเปิดมาตรงที่ซอเดหลุดขึ้นมาใส่ซ้าย go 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 แล้วก็ go go แล้วก็ go เรียบร้อยครับโอ้โหครับ ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อ อู้อาร์ก็มาซอเดครับแม่ เอ อี ซี ครับชาวเมียนมาครับแม่ขยับสกอร์อู้แซงขึ้นนำทางงานของนี่ครับ พี เอ็ม หมูกระทะไปก่อนครับสองประตูต่อหนึ่งครับหมาก็มาแม่ขยับมาตรงนี้ครับมาอู้ยังไม่ได้ครับ
ของทางด้านสีแดงต้องหาประตูตีเสมอครับโอ้โหครับโอ้โห ต้องบุกกันชั่วโมงนี้ว้าวุ่นกันเลยครับซอเดย์สายเดินต่อบุกต่อครับจังหวะไหลแถวสองขวาแล้วใส่ครับป้า ลองจังหวะเจ้าปามครับดูครับอาจารย์ผู้สิน พอจะหมุนครับบิดเข้าในมีเวลาจะดีใส่สุดท้ายโอ้โหแรงแล้วว่า ปั๊มแรงได้กับมาใหม่ มับ ตรงตัวกับต้องมาไวๆเร่งแล้วเดินแล้วบุกแล้ว พักเขาให้โอ้โห เอาคอนคอนคอน วี ตูม หมดไหม หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกพักให้น้ำนักกีฬาสักครู่ภาคจัดแบบเต็มคาราเบลครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับสกอร์จากครึ่งแรกเป็นแรกของทีมงานซอเดอาคาตุกะจากประเทศเมียนมา ขึ้นนำทางด้านสีน้ำแดงครับ พี เอ็ม หมูกระทะไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งครับไม่เดิน เสมอครับหมดกายละหมดได้อย่าหมดพลังใจไป แล้วครับ บอลเอกภูมิโพธานลุงโลด อีกหนึ่งในสยามเกมลุกที่มี speed และความแข็งแกร่งดีเหลือเกินติดทั้งธงติดทั้งไทยลีกสูงสุดเอาครับวันนี้ในพื้นที่ของสมุทรสาครเขาจะพาทีมในตีเสมอได้หรือเปล่าส่วนตัวผู้เล่นในสนามก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นไม่ได้ห่างกันเลยตั้งแต่ผู้รักษาประตูเซนเตอร์แบ็กซ้ายขวาหรือจะเป็นกองกลางและหน้าเป้าขวาลองไม่ลองซ้ายลองไม่ลองไม่ลองครับเก็บใหม่ตั้งใหม่ตั้งออกซ้ายจี้เฮาหารอข้างบนรอจะจ่อยไอ้เบาไอ้แล้วก็ตู้มฉลับตู้ม ยานกหวีดดังๆยาวๆมาเราจะใส่ตีใส่คุณใกล้ฉลับได้เป็นลูกทุ่มครับของด้านพีเอ็มหมูกระทะลูกที่สามก็ต้องมาไวๆเหมือนกันซ้ายตกลง นำอย่างทางด้านซอเดดีก่อนยกข้ามหัวรอจะไปไวเหลือเกินโลกแล้วตู้ ไม่ห่างไม่ห่างซ้ายจะหนุนครับเข้าในกรอบก็จะไม่มีเวลาจะเล่นได้เดียวตัวตัวโยกแต่ลอดดักแล้วก็เปี้ยง เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอจะสวนซอเดติดด้านพีเอ็มหมูกระทะว้าว หนีหนีโดนบีบโดนบีบแล้วก็ง้างโลกใส่ขวาปัก สวนฟาว ขวาซอยจะใส่ใส่หรือสูตรดูวันนะดู ของพีเอ็มหมูกระทะลูกเกมดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าซอเดซอเดซอเดละละละซอเดซอเดซอเดละละซอเดแข่งโป๊กซอเดแข่งโป๊ก ออกตีกลับมารอตรงกลางไถกันใหม่ขวาไปไปขวายัดฉลับแล้วโอ้โอ้ โอ้ข้างในรอหน่อยข้างในขยับหน่อยซอเดบีบแล้วซอเดบีบแล้วพีเอ็มหมูกระทะต้องมีจังหวะจบจบให้หน่อยใส่ซ้าย แล้วก็ แล้วก็ไม่มีสัญญาหลุดแล้วจ้าปัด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 อ่ะ เชิญผู้จัดการทีมครับทั้งสองทีมครับ วี เอ อาร์ จุดโทษ เข้าครับ โก โกโกโก โก โก เหนือฟ้ายังมีฟ้าชั้นใดครับ One time minute One time minute หนึ่งนาทีสุดท้ายเอาไว้เอาจุดโทษไม่จุดโทษจุกหน้าซอเดก็ดีครับ แล้วก็ หมดเวลา จุดโทษ ฮีบาลา ว้าวเซฟ เซฟ เรียบร้อยครับ โอ้โห โก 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 We are the champion PM หมูกระทะ ครับในสนาม พี่น้องครับเสียงตบมือดังๆให้กับทางด้านโซเด เขาสู้แบบสมศักดิ์สมศรีครับเอาครับให้เป็นเวลาในสนามครับจัดเต็มสแตมสักครู่อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวอยู่รับบรรยากาศมอบถ้วยทุกทีมไปพร้อมๆกับพวกเราครับทีมงานของท่าน พี เอส ปาครับ